ใหญ่มาเยือนวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาชมโครงการใหม่ล่าสุดของเสนา Development นะครับชื่อโครงการ Flexi สุขสวัสดิ์ by เสนานะครับมีห้องตัวอย่างห้องหนึ่งที่พี่ใหญ่ชอบมากๆ ห้องนี้ครับขนาดกระทัดรัดจุ๋มจิ๋มนะฮะ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะครับเป็นแบบ one bed ห้องนี้compact มากๆ สามารถอยู่ได้จริง คือมีครบทั้งห้อง living room ห้องนอน ห้องน้ำ pantry แล้วก็มี terrace ด้วยนะครับเรามาดูกันว่า ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรจะครบแบบนี้ได้ยังไงนะครับตามกันมาฮะเข้ามาครับแน่นอนส่วนแรกจะเป็นห้อง living room นะครับซึ่งที่นี่จะเป็นห้องแบบ fully furnished นะครับมีให้ทั้งโซฟาทั้งตู้วางทีวีนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้ด้วยนะครับจากจากห้อง living room มาเนี่ยจะเป็นห้องนอนนะครับส่วนห้องนอนก็จะมีนี่ มีบานเลื่อนกระจกกั้นให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้นะครับก็สบายๆเป็นห้องกำลังดีนะครับที่สำคัญครับ pantry ตรงนี้แยกมานะครับ ที่นี่จะมี pantry แยกมาสำหรับห้อง ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตร จะมีซิงค์ให้นะครับ ไม่ได้มีเตาให้ไม่ได้มีเอ่อ hood ให้นะครับ สามารถซื้อเพิ่มได้เองนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำซึ่งครบทั้งอ่างล้างหน้า โถชักโครก แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ ถือว่าเป็นห้องขนาด ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรที่วางแปลน layout ได้ดีมากๆ ครบทั้งการอยู่อาศัย การนอน การพักผ่อนนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ อาจจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอยู่คนเดียวนะครับ ที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง ล้านเศษๆเท่านั้นนะครับ ที่นี่ครับ Flexi สุขสวัสดิ์ by เสนาครับ